เอาพี่ไก่โอศรีระยองไป
โรงพยาบาลศรีระยองนะคะได้เล็งเห็นว่าจังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาทำงานในจังหวัดระยองเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ช่วงปิดเทอมนะคะ ซึ่ง เราก็มีเทศกาลสำคัญนะคะก็คือเทศกาลวันสงกรานต์เราจึงมีการจัดการซ้อมแผนนะคะร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านเพ องค์การบริหารส่วนตำบลตะพง การท่องเที่ยวจังหวัดระยอง สถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดระยอง มูลนิธิสว่างพรกุศลจุดบ้านเพ และจุดกู้ชีพตะพง
ได้เตรียมความพร้อมไว้ในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเพราะว่ายังไงก็ตามเนื่องจากเราที่ตั้งเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าจะมี อุบัติเหตุหรือว่าเหตุ ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นตลอดเวลาเราก็จึงเตรียมในการที่จะ รองรับนะครับโดยเรา เตรียมตั้งแต่ทีม EIMS ที่ ใช้มาตรฐานเดียวกับเครือโรงพยาบาลกรุงเทพที่เราใช้ชื่อว่า BES นั่นนะครับก็ทุกคนจะใส่เสื้อชุดนี้ซึ่งเป็นมาตรฐานของสปช.คือสถาบัน
เราต้องออกตัวว่าเราเป็นแค่อาสาสมัครไม่มีเงินเดือนเงินดาวจากใครทั้งสิ้นฉะนั้นการทำงานของเราออกมาด้วยใจกันทุกคน แต่การช่วยเหลือคนเราก็ต้องเรียนรู้ เราก็ต้องศึกษาค้นคว้ามันหาความรู้เข้ามาเพื่อเอาไปช่วยและอย่างหนึ่งบ้านเพเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ค่อนข้างที่จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ได้รับความนิยมจะเรียกว่าไปทั่วโลกก็ว่าได้ ฉะนั้นเรื่องศักยภาพต่างๆเราก็ต้องหมั่นฝึกฝนมันอะไรเรื่อยๆ
หนึ่ง สอง สาม ใช่ตัวนะตัวคุณย้ายครับ
เดี๋ยวนะผมขอเรียกรถตัดทางก่อนนะแป๊บนึง เบื้องต้นนะเบื้องต้น ไหนมา โอศรีระยองหน่อย ตัดทางเรียบร้อยนะ เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อย ยังมีเท้าอยู่ใช่ไหม มีเท้าอยู่ไหมมีเท้าอยู่ไหม ไม่พอ
พี่พ่อผมบอกครับพี่พี่ครับพี่จะพ่อผมบอกครับพี่ ทำไมก็รอดช้าแล้วเกินวะ โอ้ยพี่ใครพ่อผมเนี่ยใครเป็นคนชนอ่ะใครเป็นคนชนอ่ะใคร เป็นคนชนขอแรงขอแรงหน่อยเร็วใคร เป็นคนชนพ่อผมจะไปแล้วละไปมันทำงานกันล่าช้าแล้วเนี่ย ครับเนี่ย
หมุนแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับหมุนแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปโรงพยาบาลไปมาช้าแล้วเกิน
เขามียา มีอะไรไหมเคยรักษาตัวที่ไหน ขาดการรักษา